เอาสวัสบบดีพี่น้องสวัสบบดีถุกมองสุบอลเด้อครับสวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้องซ่องเบาไก่พี่น้องสวัสดีเพื่อนพี่น้องเด้อดมาแกมมาขามเด้อเมึงไงพี่นออ้อยมึงยังบริบบบขอนเลยไงเอ,อ้วันว่างไปหาง,งัวกันต่อมาแล้วก็ไปเท่ะแต่มื่อคืนนี่ก็ไปง่ายมันเกิดเนาะ งานเป็นเกิดร้านอ้ายหารนะพี่น้องงานเป็นเกิดร้านอาหารอยู่บอลด้บอเนาะพี่เพิ่นจัดงานใหญ่เนาะก,ก็คือเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของวงดนตรตีนะพี่น้องเมื่อคืนนี่นะเพิ่นเป็นเจ้าของรวงวงดนตรีเนาะก็วงดนตรีก็บม่ได้ใหญ่นะพี่นอ้องวงดนตรตีกับสำบันเท่าเนาะสำบันเท่านี่กับงานบุญมันโมงเมื่อกี้เนาะก็วงนั่นแหละพี่น้องที่มาเสพนะครับวงนั่นแหละ งไหนยังนไอ,อ,อนเบิกเอาลี่อแล้แลสว่วนตอนนี้เนกะกลาสิไปปกสองี่นอ<ะ>ไปปกสองไปยังไปซื้อของใหนช้านางพี่นนอเอช้านังนสิเลี้ยงน้ำมือเละมื่นนสิเลี้ยงเอหยาดเ้อย,ย,อยนองเนาะไอขี้ปลาคนละขี้ห <c ười> หขเรหรอไอติมคนหลอดเหรอ คนสิสร้องพันศัพท์พี่น้องมาเอิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อมาก,กินปลาคนละขีดน้ำสะนางเด้อหมดจอมาพี่น้องมาเอนนื่มนี่นี่สร้องเนาะสองชนางสร้องพันสับท์ขอบคุณขอบใจทางผู้ชมเนะาะแล้วกะขอบ ทุกทุกถูกถูกถูกขาดเนาะที่ค่อยหายกังใจแล้วก็ผักดันให้โซน่างเนาะตาเขอบใจเอื้อยอ้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจุ่มหงจุ่มบอนอยาตีพี่น้องเนาะที่ค่อยหายกังใจแล้วก็อุ่มสู้ให้โซน่างเนาะได้พึ่งพันศัพท์ไม่นี้กา เมื่อนี้ก็เลยถือว่ากัดเนาะว่ายเปไปตลาดก็เลยถือว่ากัดเหมืนสีคล้องมาหายเลยเนาะสันางบนใบป้ายเองน้องเนี่ยไก่นะสีสีแดงมีน้อยกว่าบุตรข้างไหนน้อยฉันนังนี่บนกาไปถนนใหญ่บัวก่าขับรถถนนใหญ่อ้ทางใหญ่ก็ว่าทางใหญ่เนี่บุก่าญาติหัวรถล้าบุก่าขับแม่กินหมาไปเนาะหยามกัดจุวอยู่ เดี๋ยวไอพอนสิแันมาทานเลยยังสนังสนนนะเราถว่าเราหมักยอพี่น้องไอพอนเขื่อนบากทวนแห่และเป็นไบ้างบาทวนแห่บางทวนแ่กับล่างิ้นมานบางทวนแ่นะก็คือบังทวนทั่วไปเลยพี่น้องบางทัวมังทัวพักงาดีบางทัวงาวนะแ่บพักงาด้ยกูกระโพดกูหายิ้มแหักยอพี่น้องไอพนหายิ้ม หอ้ยมียิ้มไห้ให้ให้บอสเราอ่ว้ามันยิ้มไหนมันี้หางไงโอ้ยเขียวมันชี้หางกเขียวบานเิ่นว่าเนาะยีอุไม่เขียวได้สินะลายเปาจะเป็นอะไลุงประจําอุ้ยเปย์พูน่ะพูน่ะแ่นลประธานเขากวนเนี่ย เจ้าอย่งนี้ข้วานข้าวมข้าวสมปอกยังไว้ใส่ตำปอกติด้มเอาหนามันชิโตมนน้มะขามน้ำมะขามอันน้มันเนี่ยเรากไม่เห็นหนามันหนามันนะเรเห็นน้ำเชื่อเมือนักขาไแนวเห็ดพัดหมี่นะเบื่องขาหน้มะขามอยกแน่เออจน้อยกับในเขียนมากกะสิได้เตรียมพร้อมพี่น้อย กันยังได้กันยังไม่ลืมมาเคียนน้อยเนาะพี่น้องกะขอบใจอ้ายพ่อเนาะหลักกาทางสมาคมเนาะทางมีการโอ้โชคใส่ผมเห็นแม่อยู่ในห้างแบบสบายดีมาตั้งแต่ผมตั้งแต่กบขาผมโชคใส่นะสบายดีไปมิสรได้ัแต่้าสบายกันพี่ก้อนอันเกิดบัลลังก์ขี้รถบ่ขี้รถจักรฉอนท้ายพอเพื่อนได้ไม่อื้อโอกาสเมื่อไงเมื่อไงหมือจืดนี่หมอวานนี่ วาหนิกะมายิ้มนิ่มแล้วแตสบายดีมากจากผมเดี๋ยววันนนั้พี่น้องเนี่ยไก่ห้โอกาสก่อนก็อยากไปให้ห้โอกาสไปขอบครัวเพิ่นอยู่ไปครอบครัวเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ไต่ยังห้โอกาสก่อนทีไปหาการขายน้องทุกไส้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องกับหลายคนก็อยากเบิ่งน้องทุกไส้แต่ใจยังมัวยังกะจับเลยแต่น ขอบใจหลายๆเลยขอบใจสุมงสุบอนทีขามห้างว่ทานชุกเอ้อินดูนองสกไทเนาะแล้วก็จะกินนองสกไสเนาะกับทายผู้ชมก็คือสีฐาที่ตามนี้นะพี่น้องเ้าโม่งแล้วพ่อสามโมงข่งเดี๋ยวนี้ว่าสี่โมงสองสี่โมงนี่กวายี่สิบโมงโมงก่หวะ ตั้งใม่รอดเอาถอดไม้ตั้งให้ใหม่เจ้าแดงอะมงเพื่อนโยิวเข่ามงพี่หิวเข่าปู่นี่หิวตอนนี้4ีนทนงสี่มงวันที่อะไรเนี่ยวันที่เจ้าสี่สี่วิโพลเจ้าเสล้วไม่ ไปก่อนเลยว่านี่มืออ so ื่นหแต่ว่าที่จะแล้วสี่เป็นตนกอันอันหนัมันจะกระพกว่า น้ามันก็ข้าน่าเห็นใช่เปล่าได้มาปรุงวม,มขอ,มของไหมงอมแดงเด็ดขาดท่านจะไใส่เมื่อในการเสียงสื่อเลย ซื่อแขนยังแขมันบ่มีได้แขนซื่อแขนะอ๋อวหวซื้อแขนแต่กระเทยให้ชื่อแม่งกระเทยบูมีกระเทยกระเทียทมอ๋อชื่อบ่ชื่อแล้วกระเทยมีไม้เห็ดนนะ้ำให้เอาสาวบอแม็กมานะึ <c ười> ่ได้ยังพอไะ ไดเป๊ปเป๊มาเป็นแรกคบไก่ลาไก่เป๊เป๊กินดิกินมาแม่เอาไว้กินขนมไหมกินน้ำปั่นเร็วกินน้ำเย็นเร็วมามามาหนยนะเร็วโดดโดดโเออโดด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 โได้เลยโดดาได้เลยนะวน้อง โดนแล้วโดดใช่มเออมาน่ข no no ึ no. nah ้นได้ไม่อยากขึ้นอยู่ขนนักเฮ้ยนักไสื่อเด้นั่งช่ไแม่ไปเลยมาขึ้นอะไรกันไปเลยอขันได้ยังเราไปได้เพื่อนมึงนะกาก้อยงหนี่ลแล้วกัองน้ำนีได้เเด้อย้องน้ำด้วยแมนี่เด่มาผีดึกออกมาีได้ นี่ปาเลยปาเลยข้ามานะข้ามาหาอีกจิานองมาบ้ามาหาอังมากันกระนั้นเหรอกระนั้นเหดึกตอนนี้ดึกบ้านยงเงีนั่นอุ้มเพิ่งเพิ่ไปยังไงอุ้มแล้วไปยังไงอุ้มเด้อบุ้งเ่ะโดดอนะ

ีดูเนี่ยทิเขียต้องไงเต้นลงหน้าโดน้ำเขียดราต่ำามเลยจะไปหากางเว้นได้กางขึ้นเนาบ่ลลมากระหนาวนั่งอไรกันนั่นใครเขาเพื่อนพี่น้องให้ไปเชิปนี้ก็ พี่โยนเพื่อนเลยพี่น้องิไปขอกันอีคลิปด้วคนแหละไก่ที่ลงคลิปร่วนๆเลยมื้อนี้บางทีไก่ผมก็มีคลิปเนาะพี่น้องบางวันไก่ก็มีคลิปแต่มื้อนี้ไก่เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอวันไปหางัวมากเมื่อยแล้วพี่น้องไปหางัวมากเมื่อยตั้งคืนบัดตั้งขึ้นแบบมีงานมันเกิดเลยไก่บ่ไยแบัดบเล่แล้วเนาะมันมีเก่งใหญ่กันบัดเป็นสิมานนำเอาอยู่เพื่อน คืองานแบบ่อยไก่บ,บ็มาได้ไปพอเพิ่นจัดจังเวียนไปไปหาง,งัวตัวขึ้นงานร้านสาวไอ่ไอ้นมนนะ่นเพิ่นก็จัดบิดคืนพี่เนาะแต่ไก่ก็มาบมเรื่องของไก่ไปพอเป็นแบบมาเป็นแบบในบอแนะบบเวียนามเพ,พ,พิ่นเนาะคำว่าเพิ่นเนาะเพิ่นวาเชิญทางแน่ไมาพรอะกันกับเมยปุ๊บไปเนี่ยขีย้อัด จะมาเห่อมาเห่อเทือนเนาะจะไม่ยังแก่บอกหอ,อยกัมมาหอดประมาณสี่ถุงสิบมงกลางคืนไปกับส้านางังค่ะส้านาังถ่ายบ่ได้กลางคืนโทรศัพท์มันมืด <c oughs> ไปสี่คนไปเนี่ยพ่อแล้วกับแม่แล้วกับส้านังแล้วกับเบเา,า,บบามุงสี่คนเ <c oughs> <ๆ S 1> มืเองขึ้นประเบะมาสู่สิพักไปทั้งท <c oughs> ี่หมดวัยขึ้นเปิดบ้านมาสูส่ก <c oughs> ันไป วยยังหวงนอนไปเรียนมึเลยไปยังเขียดเหออแรงนี่ไก่กับมึงกือแล้ว่าจะไปนั่งว่าจะไปดอกเมื่อยเหรอไก่ที่นอนผักพ่อนนี่ก็สิบวายเลยนี่มื่อยฝนดูมื่อนกอนได้นว่ แค่พี่น้องทำคลิปนี้ก็พอจบคลิปลงเพียงสาม,มีแล้วพี่น้องพ่อกันไหมคลิปน้าพี่น้องฝากเป็นกําลังกายไก่เ้อพี่น้องขอคนละไหลเลยพี่น้องไปนี้